ไปดูพร้อมกันนะคะ อันนี้คือผมที่ได้ ชึบ อันนี้แข็งแรงมาก อันนี้คือน้ำยาที่แข็งแรงมาก
อืม
อันนี้ปานกลาง อันนี้อ่อนแอเลยค่ะสองอันอ่อนแอเนี่ยไม่ขึ้นลอนเลยเห็นไหมเบานะคะ อันนี้อันนี้เด้งดีเลย แต่ว่ามันจะมีความแห้งๆอยู่ เพราะงั้นอาจจะเอาปานกลางทำให้ จะใช้เวลาหน่อย ถนอมผมไปด้วย ดีกว่าเนาะ ได้ค่ะ สระผมก่อนค่อยมาดูทรงกันเนาะ ความยาวไว้เท่าเดิมนะคะ เพิ่ม layer เพิ่ม volume ข้างใน หน้าม้าตัดเพิ่มไหม
เพิ่ม
ได้ค่ะ เดี๋ยวสระผมกัน
ลูกค้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ อาบน้ำร้อนมาก่อน ปัจจุบันก็ยังอาบน้ำร้อนอยู่ ผมธรรมชาติที่แข็งแรง แอบซ่อนรูปนะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ ไม่ว่าผมมาแข็งแรงขนาดไหน แนะนำว่าให้ test ก่อน เพราะบางทีลูกค้าไม่รู้ตัวค่ะ ว่าทำอะไรมาบ้าง บางทีสิ่งที่ลูกค้าแจ้งเรา ลูกค้าก็รู้แค่เบื้องต้นค่ะ เคยเจอเคสหนึ่งลูกค้าบอกทำสีมาอย่างเดียว สีมาเข้มเลยค่ะสมัยก่อนนู่นก็ไม่ได้ test น้ำยานะคะ เห็นลูกค้ามาผมแข็งแรงแล้วก็ใส่น้ำยาไปเลย สูตรแข็งแรงกดว่าไม่ถึง ห้า นาทีผมเปื่อยค่ะ ไปล้างแทบไม่ทันนะคะเลยถามประวัติไปมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ลูกค้าบอกว่าเคยทำสีเข้มมา พอไปทำสีที่ร้านสีไม่ติดท่านก็เลยบอกให้ล้างประกายสีที่เตียงไป พอล้างเสร็จเขาก็ลงสีให้ก็เป็นสีปัจจุบันนี้แหละค่ะ เป็นไงล่ะคะ ความเก๋ในเก๋ คือการถามประวัติลูกค้าย้อนไปปี สอง ปี มันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่ลูกค้าจะจำประวัติของผมตัวเองได้เนี่ย มันก็ยากพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเรา test ผมเราจะรู้ปัญหาของลูกค้าทั้งหมดที่มีมาเลย อย่างบางคนทำสีมาตรงปลายไม่รู้ เหมือนลืมไปอะค่ะ ว่าเคยฟอกไว้ คิดว่ามันนานแล้ว ก็ไม่ได้บอกช่าง ทุกอย่างการลงน้ำยามันจะเห็นหมดเลยค่ะ ทั้งความยืดหยุ่นของผมและสีที่ซ่อนอยู่ ส่วนลูกค้าที่กำลังดูอยู่นะคะ กรุณาจำนะคะ ประวัติของผมตัวเองนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จดได้จดเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำสีหรือเคมีใดๆก็ตามนะคะ ควรจะจดจำไว้เท่าที่ปริมาณผมเรายังเหลืออยู่ ถ้าคนผมปะบ่าเนี่ยก็ประมาณสักปีหนึ่งค่ะ แต่ถ้าคนผมยาวผมยาวมากๆเนี่ยต้องมี สามสี่ ปีเลยนะคะ ผมที่อยู่เฉยๆก็เสียได้ค่ะ ผมตรงปลายของเราเขามีอายุมากนะคะ หลายปี อาจจะแค่โดนสระโดนม้วนโดนไดก็สามารถทำให้เขาแห้งเสียได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาล็อกลอนนะคะ แต่จะไม่ได้ใช้แกนจะโกรกลูกค้าที่เตียงแบบนี้เลยค่ะ เจ็ด นาที ล้างเสร็จลอนได้ประมาณนี้เลยค่ะ จะไม่ได้หยิกมากนะคะ เน้น volume ถ้าผมไซส์ประมาณปะบ่าแต่จะไม่ค่อยดัดให้หยิกมาก โอกาสเสี่ยงที่จะดูมีอายุมากขึ้นเนี่ยมันสูง เพราะว่าจริงๆโจทย์เราก็คือลดอายุนะคะ คนที่มาเราจะจับลดอายุให้หมดเลยค่ะ ลดเท่าที่ลดได้นะคะ ลูกค้าประสงค์ตัดหน้ามาแต่จะทำการดัดให้เสร็จก่อนค่อยมาตัดหน้ามาทีหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้ดูว่าหน้าม้าจะเข้ากับลอนผมเราที่ดัดไว้กันมากแค่ไหน และแน่นอนค่ะหน้าม้านี้ลูกค้าตัดเองตลอดเพราะอยู่ต่างประเทศ ก็มีการ train หน้าม้าให้ลูกค้าตัดเองนิดนึงค่ะ วิธีการตัดนู่นนี่นั่น ส่วนทรงนี้วิธีการเป่าเซตง่ายค่ะ เป่าแห้งธรรมดาเลยไม่ต้องหมุนหรือไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ
ได้เนาะลอน
ได้ สวย
ดูผมพองละ
ดูผมหนา
เมื่อกี้มันแบน จริงๆผมหนาแต่ว่าเขาตรงอะเนาะ
ใช่มันก็เลยดูรีบ
ดูข้างหลังกันพี่อ่านขอกระจกหน่อยค่ะ ได้เนาะกำลังดีนะคะ
ได้ดีค่ะกำลังดี ดูหนาขึ้นแบบ
ดู volume ขึ้น
ใช่
เรียบร้อยโอแบล
โซแบบ
โซแบล
ลดอายุ ลดขอลดสักสองสามปีก็ยังดี
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ วิธีการดัดผมในวันนี้เคสนี้จะใช้เวลา สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการดัดเริ่ม สิบเอ็ด โมงเสร็จตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ ถ้าเป็นผมไซส์นี้อยู่ที่ ห้า ใบเทารวมตัดและทรีทเมนต์เรียบร้อยนะคะออกแบบปรึกษาฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะสามารถปรึกษาเสร็จไปทำร้านอื่นได้นะคะ ไม่ว่ากัน